Changemaker Library.
วันนี้เรามาเข้าตอนที่ 2 กันแล้วนะครับ จากหนังสือระดับตำนาน Rules for Radicals หรือชื่อไทยแบบแปลตรงๆว่า กฎสำหรับพวกสุดโต่งของซอล อลินสกี้
โอ้โห แค่ชื่อก็แรงแล้วนะคะ พวกสุดโต่ง ฟังดูแบบจะมีปฏิวัติหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผิดเลยครับ เพราะบทที่เราจะพูดถึงวันนี้มีชื่อว่า The Purpose หรือเป้าหมาย ซึ่งอลินสกี้เริ่มต้นแรงมาก เขาบอกเลยว่าชีวิตมนุษย์คือสนามรบ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าหนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นมาเพื่อคนที่อยากเปลี่ยนโลก ไม่ใช่เพื่อคนที่อยากรักษาสภาพเดิมๆเอาไว้
ใช่เลยครับ ถ้าใครเคยได้ยินชื่อหนังสือเจ้าผู้ครองนคร หรือ The Prince ของมาเคียเวลลี หนังสือเล่มนี้เขียนมาเพื่อสอนผู้นำว่าจะรักษาอำนาจไว้ยังไง ไม่ให้โดนโค่นล้ม
แต่เล่มนี้ Rules for Radicals Alinsky เขียนให้คนไม่มีอำนาจ เพื่อจะได้รู้วิธีดึงอำนาจกลับคืนมา
เขาบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้คือคู่มือสำหรับการสร้างขบวนการมวลชน หรือการรวมพลังของคนจำนวนมาก เพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจในสังคม
ไม่ใช่แค่เพื่อแย่งอำนาจมาอย่างเดียวค่ะ แต่เพื่อทำให้ความฝันของประชาธิปไตยเป็นจริง ให้ทุกคนมีความเท่าเทียม มีงาน มีการศึกษา มีสุขภาพดี แล้วก็มีชีวิตที่มีความหมาย
เขายกคำพูดเท่ๆจากสงครามกลางเมืองสเปนมาด้วยครับ ดีกว่าตายอย่างคนที่ไม่ยอมแพ้ ดีกว่ามีชีวิตอยู่แบบยอมจำนนโดยไร้ศักดิ์ศรี ฟังแล้วขนลุกเลย
ขนลุกจริง เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์นะคะ มันคือการที่คนธรรมดาอยากมีศักดิ์ศรี มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตอย่างภูมิใจ ไม่ต้องก้มหัวให้ใครตลอดเวลา
แล้วอลินสกี้ก็พูดถึงคำว่าปฏิวัติอย่างชัดเจนเลยนะครับ เขาบอกว่าเวลามีใครพูดถึงการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ บางคนก็พยายามทำให้ดูเบาลง ด้วยการเรียกว่าวิวัฒนาการแทน
แต่เขาบอกว่าวิวัฒนาการก็แค่ชื่อเรียกของพวกที่ไม่ได้ลงมือทำนั่นแหละค่ะ เพราะในความจริงแล้ว การเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ที่เคยเกิดขึ้นในโลกนี้ ล้วนเริ่มจากการปฏิวัติ
ฟังดูเหมือนเป็นหนังสือปลุกปั่นใช่ไหมครับ แต่อลินสกี้ก็ออกตัวเลยว่า เขาไม่ได้เขียนด้วยอุดมการณ์ตายตัวนะ
เขาบอกว่าแต่ละที่แต่ละช่วงเวลาจะมีวิธีแก้ปัญหาของตัวเอง เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้จะไม่มีสูตรสำเร็จ ไม่มีคำสอนแบบลัทธิ
เขาย้ำเลยว่าเขากลัวคำสอนแบบลัทธิ เพราะพอคนเชื่ออะไรมากๆ แบบไม่ตั้งคำถาม มันจะกลายเป็นภัยต่อเสรีภาพ
Alinsky เชื่อว่าในหัวใจของคนเราควรจะมีแสงเล็กๆ ของความสงสัยอยู่เสมอค่ะ ถ้าเราเชื่ออะไรแบบไม่เผื่อใจไว้เลย มันจะทำให้เรากลายเป็นคนแข็งทื่อ มองคนอื่นผิดหมด
เขาพูดไว้แรงเลยว่า คนที่เชื่อว่าตัวเองถูกแน่นอนเนี่ย แท้จริงแล้วจิตใจมืดบอด แล้วก็ทำให้โลกภายนอกมืดตามไปด้วย เต็มไปด้วยความโหดร้ายและความอยุติธรรม
Alinsky ถึงขั้นเตือนว่า คนที่เอาคนจน หรือพวกที่ไม่มีอำนาจมายกขึ้นหิ้งก็อันตรายเหมือนกันค่ะ ถ้าเอามาอ้างความชอบธรรม โดยไม่ตั้งคำถาม ก็กลายเป็นลัทธิเหมือนกัน
เขาเลยเสนอว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น ต้องไม่ยึดติดกับอุดมการณ์ที่ตายตัว ต้องมีหัวใจที่เปิดกว้าง ยืดหยุ่น พร้อมจะเรียนรู้และปรับเปลี่ยนตลอดเวลา
พูดง่ายๆก็คือไม่ใช่แค่มีไฟอย่างเดียว แต่ต้องมีสติกับเหตุผลด้วยค่ะ ถ้าคนรุ่นใหม่อยากเปลี่ยนโลก ต้องรู้จักวางแผน ต้องรู้จักลงมือทำอย่างมีกลยุทธ์
และเป้าหมายของหนังสือเล่มนี้ก็คือการเปลี่ยนอารมณ์ร้อนให้กลายเป็นการกระทำที่มีเป้าหมาย จากความโกรธให้กลายเป็นพลังที่ใช้ได้จริง สิ่งที่ Alinsky เน้นมากในบทนี้ก็คือ อย่าให้ความเชื่อกลายเป็นลัทธิครับ เพราะลัทธิหรือด็อกมา มันจะทำให้คนหยุดคิด แล้วก็ปิดหูปิดตาตัวเองไปเลย
เขาถึงกับบอกว่าต้องระวังลัทธิให้ดี ต้องจับตาดูมันทุกครั้งที่เราจะเคลื่อนไหว หรือสร้างการเปลี่ยนแปลง เพราะมันแฝงเข้ามาเงียบๆแบบไม่รู้ตัว
เขาบอกว่าคนที่มีจิตวิญญาณเสรี คือต้องกล้าสงสัยแม้กระทั่งตัวเอง ต้องมีแสงเล็กๆในใจว่าเราอาจจะไม่ได้ถูกทั้งหมดด้วยได้
อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ เขายกคำพูดของนักฟิสิกส์นีลส์บอร์ว่า ทุกประโยคที่ฉันพูดต้องเข้าใจว่าเป็นคำถาม ไม่ใช่คำตอบ นี่มันสุดยอดมากเลยนะคะ
มันทำให้เรารู้ว่า คนที่ฉลาดและเจ๋งจริง จะไม่อวดดีว่าตัวเองรู้หมดแล้ว แต่จะเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงเสมอ
Alinsky เลยบอกว่า สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นจากหนังสือเล่มนี้ก็คือ การเปลี่ยนอารมณ์ร้อนแรงของคนรุ่นใหม่ ให้กลายเป็นการลงมือทำที่คำนวณมาแล้ว และมีประสิทธิภาพ
ไม่ใช่แค่โกรธแล้วออกไปตะโกน หรือประท้วงแบบไร้แผน แต่ต้องรู้ว่าแต่ละขั้นต้องทำอะไร เพื่อให้เป้าหมายมันเกิดขึ้นจริง
เขายกตัวอย่างเหตุการณ์จริงในคดีชิคาโกเซเว่นด้วยค่ะ เป็นช่วงที่มีทนายกลุ่มใหญ่ไปร่วมประท้วงหน้าศาลกลาง เพราะไม่พอใจผู้พิพากษาที่จับทนายบางคนเข้าคุก
เหตุการณ์นี้คือมีทนายจากทั่วอเมริกามาประท้วงเลยครับ มีทั้งอาจารย์จากฮาร์วาร์ดและนักศึกษากฎหมายเต็มไปหมด
ตอนนั้นมีป้ายห้ามประท้วงอยู่หน้าศาลนะคะ แต่ก็มีทนายประมาณ 40 คน เดินถือป้ายเข้าไปในล็อบบี้ของตึกศาลกลาง
แล้วผู้พิพากษาก็ลงมาจัดศาลกลางล็อบบี้เลยครับ ใส่ชุดดำมาเต็ม พร้อมเสมียนกับเจ้าหน้าที่ศาล แล้วก็ประกาศว่าถ้าไม่ออกไปทันที จะถือว่าดูหมิ่นศาล
ตอนนั้นมีเสียงจากในกลุ่มตะโกนออกมาว่า ไปตายซะคัมเบลเลยค่ะ เป็นคำสบถที่แรงมาก แล้วทุกอย่างก็เงียบเลย
ผู้พิพากษาได้ยินก็ชะงักครับ แล้วสุดท้ายก็เดินกลับขึ้นไปเลย ทนายกลุ่มนั้นก็เดินออกจากตึก แล้วไปรวมกับพวกที่ประท้วงอยู่ข้างนอกต่อ
Alinsky บอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นโอกาสทองที่ทนายพลาด เพราะพวกเขามีอำนาจต่อรองในตอนนั้น แต่กลับไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์
เขายกตัวอย่างว่า ถ้าทนายสักคนเดินไปบอกผู้พิพากษาว่า พวกเราขอไม่เห็นด้วยกับคำหยาบเมื่อกี้ แต่เราจะไม่ออกจากที่นี่ ก็จะทำให้ผู้พิพากษาลำบากใจมาก
หรือถ้าทนายทั้งกลุ่มพร้อมใจกันตะโกนคำหยาบกลับไปพร้อมกัน ก็จะสร้างแรงสั่นสะเทือนทางสังคมระดับชาติได้เลย
แต่พวกเขาเลือกถอยออกมาเงียบๆครับ แล้วก็เสียโมเมนตัม เสียโอกาสที่จะผลักประเด็นให้ไปไกลกว่านั้น
Alinsky เลยเตือนนักเคลื่อนไหวทุกคนว่าต้องจับจังหวะให้เป็นและควบคุมสถานการณ์ อย่าปล่อยให้สถานการณ์ควบคุมเรา
เราต้องวางแผนให้รัดกุม ต้องคิดถึงผลลัพธ์ ต้องรู้ว่าทำแบบไหนถึงจะได้ผล ไม่ใช่แค่ทำให้สะใจเฉยๆ
นักเปลี่ยนแปลงที่ดีต้องเป็นมากกว่านักประท้วงค่ะ ต้องรู้จักปรับตัว รู้ทันการตอบโต้จากฝ่ายตรงข้าม แล้วไม่ตกหลุมพรางที่ตัวเองวางไว้เอง
Alinsky บอกว่า ถ้าเราหวังจะเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ ๆ เราต้องเข้าใจกลไกของการเปลี่ยนแปลงให้ลึกซึ้ง ต้องรู้ว่าปฏิกิริยาแบบไหนจะตามมาหลังจากที่เราทำอะไรลงไป
พูดง่ายๆก็คือ ต้องเล่นหมากรุก ไม่ใช่เล่นเป่ายิ่งฉุบค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะถ้าเราเดินเกมไม่รอบคอบ เราอาจจะกำลังผลักตัวเองให้เดินไปบนถนนที่เราไม่ได้ตั้งใจจะไปก็ได้
ทีนี้ Alinsky ก็พาเรามาต่อที่คำถามสำคัญว่า แล้วเราจะเรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงได้จากที่ไหนล่ะ
เขาบอกว่าในสังคมที่คนมีอำนาจเยอะๆ หรือที่เขาเรียกว่า haves นะครับ มักจะไม่ค่อยมีหนังสือหรือบทความที่สอนให้คนลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงเลย
จริงค่ะ เพราะพอมีอำนาจแล้ว คนก็อยากรักษามันเอาไว้ ไม่อยากให้มีใครมาเขย่าระบบเดิมๆ เพราะฉะนั้นตำราเกี่ยวกับการปฏิวัติ หรือการลุกขึ้นสู้ก็จะหายากมาก
เขายกตัวอย่างให้เห็นชัดเลยครับ อย่างหลังการปฏิวัติอเมริกา ก็แทบไม่มีหนังสือแนวนี้ออกมาอีกเลย จะมีก็แค่พวกบทความเก่าๆ อย่างของทอโร ที่เขียนเรื่องหน้าที่ในการไม่เชื่อฟังอย่างสงบ หรือของลินคอล์นบางช่วงเท่านั้น
แต่พอพูดถึงการปฏิวัติในอดีตเนี่ย คนกลับชอบกันใหญ่เลยนะคะ ชื่นชมสุดๆ ยิ่งนานวัน ยิ่งดูยิ่งขลัง ยิ่งดูเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปอีก
ใช่ครับ มันกลายเป็นสิ่งดีในอดีต แต่ถ้าใครจะปฏิวัติในวันนี้ กลับถูกมองว่าเป็นพวกหัวรุนแรง เป็นภัยสังคม
ในขณะที่ฝั่งที่มีอำนาจ เขาก็ผลิตบทความไม่หยุดเลยค่ะ ทั้งบทสวด บทเทศ กฎหมาย เศรษฐศาสตร์ ทุกอย่างเอาไว้ปกป้องระบบเดิมทั้งนั้น
Alinsky เรียกสิ่งพวกนี้ว่า ยานนอนหลับทางความคิดครับ มันทำให้คนเชื่อง ชิน และกลัวการเปลี่ยนแปลง
แล้วยังมีอีกนะคะ เขาบอกว่ามีการขู่ด้วยว่าถ้าใครกล้าคิดจะเปลี่ยนแปลง จะโดนประณามว่าไม่รักชาติ ไม่เชื่อในพระเจ้า หรือเป็นภัยต่อสังคม
เขาเตือนว่าคำพูดพวกนี้เคยถูกใช้ด่าทุกการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในประวัติศาสตร์เลยครับ ทั้งคริสตศาสนา ประชาธิปไตย ทุนนิยม สังคมนิยม ตอนเริ่มต้นก็โดนด่าทั้งนั้น
มันเลยน่าสนใจมากว่า ปฏิวัติกลายเป็นคำที่น่ากลัวในสายตาของระบบเดิม ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันเป็นพลังสำคัญที่ทำให้โลกเปลี่ยนไปได้
แต่ปัญหาก็คือ ตอนนี้เวลาคนไม่มีอำนาจ หรือที่ Alinsky เรียกว่า have nots อยากจะหาความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง เขากลับเจอแต่หนังสือจากคอมมิวนิสต์
ซึ่งก็เต็มไปด้วยคำศัพท์เฉพาะทางที่เข้าใจยาก แล้วก็ฝังอุดมการณ์ของฝ่ายนั้นเข้าไปเต็มๆเลยค่ะ
มันเลยทำให้คำว่าปฏิวัติ กลายเป็นภาพลักษณ์ของลัทธิคอมมิวนิสต์ไปโดยอัตโนมัติ ทั้งที่ความจริงแล้ว การเปลี่ยนแปลงมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นก็ได้
Alinsky บอกว่า พอคนยากจนเริ่มลุกขึ้นมา คนที่มีอำนาจก็มักจะตกใจแล้วรีบกลายร่างเป็นคนดีเฉยเลยนะคะ
ใช่ครับ เหมือนอยู่ๆก็หันมาห่วงใยเพื่อนมนุษย์ ขึ้นมาแบบปุบปับ เพื่อได้บอกว่าไม่ต้องลุกขึ้นสู้นะ เดี๋ยวเราช่วยเอง
หรืออีกแบบหนึ่งก็ใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือค่ะ กลัวว่าถ้าปล่อยให้ปฏิวัติเกิดขึ้น ผู้นำใหม่จะกลายเป็นศัตรูกับเราแทน
แล้วคนที่มีอำนาจก็จะรีบพูดเลยว่า รีบช่วยรัฐบาลนี้หน่อยนะ เดี๋ยวจะมีพวกคอมมิวนิสต์มายึดอำนาจ ทั้งที่รัฐบาลนั้นอาจจะกดขี่ประชาชนอยู่ก็ได้
Alinsky มองว่าการที่เรายกให้คอมมิวนิสต์เป็นเจ้าของการปฏิวัติโดยไม่ตั้งใจ มันเป็นเรื่องอันตรายมากค่ะ เพราะมันทำให้คนที่อยากเปลี่ยนแปลง ไม่มีพื้นที่อื่นให้ยืนเลย
เขาเลยตั้งใจเขียนหนังสือเล่มนี้ เพื่อแยกคำว่าการปฏิวัติออกจากลัทธิการเมืองใด ๆ ให้คนที่มีอำนาจสามารถมีคู่มือแบบไม่ต้องติดสีติดฝ่าย
พูดง่ายๆก็คือ นี่ไม่ใช่คู่มือของฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวา แต่เป็นคู่มือของคนธรรมดาที่อยากเห็นความเป็นธรรมในสังคมค่ะ
แล้วเขาก็พูดประโยคหนึ่งที่ผมชอบมากเลยครับ เขาบอกว่าถ้าคนที่ไม่มีอำนาจทั่วโลก เข้าใจว่าการลุกขึ้นสู้เพื่อความยุติธรรม ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นศัตรูกับอเมริกา แค่นั้นก็ถือเป็นการเปลี่ยนโลกครั้งใหญ่แล้ว
คือที่ผ่านมาพอใครพูดเรื่องปฏิวัติ หรือจะเปลี่ยนระบบเนี่ยมักจะถูกมองว่าเป็นพวกคอมมิวนิสต์ เป็นภัยต่อประเทศ เป็นศัตรูกับฝรั่ง โดยเฉพาะอเมริกาเลยนะคะ ทั้งที่จริงๆ คนเหล่านี้เขาแค่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น มีข้าวกิน มีโอกาสเรียน มีสิทธิ์มีเสียงเท่าคนอื่น
Alinsky เขาก็เลยบอกว่า ถ้าเราสามารถแยกให้ออกว่า คนที่สู้เพื่อความยุติธรรม กับคนที่เกลียดอเมริกา มันคนละเรื่องกัน แค่นี้ก็คือความเปลี่ยนแปลงใหญ่ระดับโลก เพราะมันทำให้การต่อสู้ของคนตัวเล็กๆ ไม่ถูกตีตราว่าเป็นผู้ร้ายอัตโนมัติอีกต่อไป
เพราะมันจะทำให้เราแยกความยุติธรรมออกจากความเกลียดชังได้ แล้วก็ไม่ต้องยึดติดว่าฝ่ายไหนคือผู้ดีหรือผู้ร้าย
Alinsky เลยตั้งใจให้หนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนคู่มือการจัดตั้งสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงโลก โดยไม่ต้องยืมมือใคร ไม่ต้องสวามิภักดิ์ฝ่ายไหน
ถ้าเรารู้วิธีใช้พลังให้ถูกจังหวะ ใช้กลยุทธ์ให้ดี พลังเล็กๆ ก็กลายเป็นพลังที่เขย่าโลกได้ค่ะ
แต่เขาก็เตือนด้วยว่า ถ้าเราแค่แย่งอำนาจมา แล้วไม่ใช้มันเพื่อแบ่งปัน หรือกระจายความยุติธรรมให้คนอื่นนะครับ นั่นก็ไม่ใช่การปฏิวัติแล้ว แต่มันกลายเป็นการต่อต้านการปฏิวัติแทน
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ว่าคนที่ลุกขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่ระวังตัวเอง อาจกลายเป็นเหมือนคนที่ตัวเองเคยสู้ก็เป็นได้
แล้วตอนท้ายของบทนี้ Alinsky ก็พาเรากลับมาสู่เรื่องสำคัญที่สุดเลยครับว่า ถ้าเราจะสร้างการเปลี่ยนแปลง มันต้องมีอุดมการณ์คอยนำทาง
ใช่ค่ะ แต่เขาก็ย้ำด้วยนะว่าอุดมการณ์ที่ว่านี้ต้องไม่ตายตัวเกินไป เพราะถ้ามันแข็งทื่อเกิน มันจะกลายเป็นลัทธิที่อันตราย
เขายกตัวอย่างว่า ฝ่ายที่รักษาระบบเดิมไว้ ก็มักจะถืออุดมการณ์แบบเป็นโล่ไว้ป้องกันตัว ส่วนฝ่ายปฏิวัติก็เหมือนมีอุดมการณ์เป็นหอกเอาไว้แทงทะลุความอยุติธรรม
คือไม่ว่าเราจะอยู่ฝ่ายไหน ชีวิตมันไม่มีทางเป็นกลางจริง ๆ ได้หรอกค่ะ เพราะการกระทำทุกอย่างมันมีจุดยืนแอบซ่อนอยู่เสมอ
Alinsky บอกเลยครับว่า ชีวิตคือสิ่งที่เลือกข้างโดยธรรมชาติ ไม่มีอะไรที่เรียกว่าวัตถุประสงค์ล้วนๆหรือเป็นกลางจริงๆหรอก
แต่ถึงจะต้องมีอุดมการณ์เขาก็เตือนว่า อย่าหลงคิดว่าเรารู้ทุกอย่างแล้ว หรือว่าเราเป็นเจ้าของความจริงแท้หนึ่งเดียว
เขากลัวสิ่งที่เรียกว่า คนที่แน่ใจในตัวเองมากเกินไป เพราะคนแบบนั้นมักจะกลายเป็นคนโหดร้ายโดยไม่รู้ตัวทำลายทั้งตัวเองและคนรอบข้าง
ดังนั้นเขาเลยเสนอว่าอุดมการณ์ที่ปลอดภัยที่สุด คืออุดมการณ์แบบเบื้องต้น เหมือนที่บรรพบุรุษของอเมริกาเคยตั้งไว้ว่า เพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมแค่นั้นพอ
มันเป็นแนวทางที่เปิดกว้าง ไม่ชี้นำจนเกินไป แต่ก็มีเข็มทิศให้เดินตาม เป็นคำเรียบง่ายแต่ตรงพลังมากครับ
สุดท้าย Alinsky ก็พูดถึงคำว่าการเปลี่ยนแปลง ว่าถ้าเราเข้าใจหลักการของการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ เราจะสามารถเลือกวิธีการที่เหมาะสมกับสถานการณ์ได้เอง
เขาเชื่อว่าความหวังของมนุษย์อยู่ที่การยอมรับว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ แล้วเราสามารถเรียนรู้ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างมีเหตุผล
เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่ปลุกใจให้คนลุกฮืออย่างเดียวค่ะ แต่มันพยายามให้เครื่องมือสำหรับลงมือทำอย่างมีทิศทาง
เขาอยากให้คนรุ่นใหม่ที่มีไฟลุกโชน ได้กลายเป็นนักลงมือทำที่ไม่หลงทางและไม่หมดแรงกลางคัน
ดังนั้นเขาเลยเสนอว่าอุดมการณ์ที่ปลอดภัยที่สุด คืออุดมการณ์แบบเบื้องต้น เหมือนที่บรรพบุรุษของอเมริกาเคยตั้งไว้ว่า เพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมแค่นั้นพอ
มันเป็นแนวทางที่เปิดกว้าง ไม่ชี้นำจนเกินไป แต่ก็มีเข็มทิศให้เดินตาม เป็นคำเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ
สุดท้าย Alinsky ก็พูดถึงคำว่าการเปลี่ยนแปลง ว่าถ้าเราเข้าใจหลักการของการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ เราจะสามารถเลือกวิธีการที่เหมาะสมกับสถานการณ์ได้เอง
เขาเชื่อว่าความหวังของมนุษย์อยู่ที่การยอมรับว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ แล้วเราสามารถเรียนรู้ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างมีเหตุผล
เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่ปลุกใจให้คนลุกฮืออย่างเดียวค่ะ แต่มันพยายามให้เครื่องมือสำหรับลงมือทำอย่างมีทิศทาง
เขาอยากให้คนรุ่นใหม่ที่มีไฟลุกโชน ได้กลายเป็นนักลงมือทำที่ไม่หลงทางและไม่หมดแรงกลางคัน
ฟังแล้วรู้สึกว่า Alinsky ไม่ได้เขียนแค่เพื่อยุให้สู้ แต่เขาเขียนเพื่อให้เรารู้ว่าจะสู้ยังไงให้ชนะ และไม่กลายเป็นเหมือนคนที่เราต่อต้าน
ผมว่าแนวคิดของเขาเหมาะกับยุคนี้มากเลยครับ ที่คนจำนวนมากอยากเห็นความยุติธรรม แต่ก็ยังสงสัยว่าควรจะเริ่มจากตรงไหน
หวังว่าบทนี้จะช่วยให้พวกเราทุกคนเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงที่มีเป้าหมายชัดขึ้น ไม่ใช่แค่สู้ไปวันๆ แต่รู้ว่าเรากำลังจะพาสังคมไปทางไหน
แล้วในตอนต่อไปเราจะพาไปดูหัวข้อสำคัญที่ชื่อว่า The Ideology of Change หรืออุดมการณ์ของการเปลี่ยนแปลงครับ มาดูกันว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนโลก เราควรยึดหลักอะไรไว้ในใจ และจะไม่เผลอกลายเป็นแบบเดียวกับสิ่งที่เรากำลังต่อต้าน
ใช่ค่ะ มาดูกันว่าก่อนจะเปลี่ยนโลก เราควรยืนอยู่ตรงไหน ถึงจะไม่หลงทิศ ไม่หลงฝัน แล้วเปลี่ยนได้อย่างมีหัวใจที่ยังเปิดกว้างอยู่เสมอ
เจอกันใหม่ใน Changemaker Library ห้องสมุดสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงครับ
สวัสดีค่ะ
Changemaker Library.